เรา ไม่เข้าใจ สัจธรรมความจริงของจิตใจ ว่าจิตใจของเราทุกข์เพราะอะไร เราจะไม่มีวันรู้ความจริงอันนี้เลย ถ้าเราไม่ได้ พบกับพระอริยบุคคล ไม่ ไม่ได้พบกับพระพุทธเจ้าหรือไม่ได้พบกับพระอริยสงฆ์นี่ เราจะไม่ได้ยินคำว่าพระอริยสัจสี่ เราจะไม่รู้ว่าความไม่สบายใจของเรา เกิดจากอะไรกันแน่ เราก็จะไปคิดว่าเกิดจากคนนั้นมาด่าเรา เขามาด่าเราก็เลยทำให้เราไม่สบายใจ ก็เลยพยายามไปแก้ที่เขา ไปขอร้องว่าอย่าด่าได้ไหม ก็บางทีก็ขอร้องได้บางทีก็ขอร้องไม่ได้ พอเขาด่าเราทีไรเราก็เสียใจขึ้นมาทันที เพราะนั่นไม่ได้เป็นต้นเหตุของความเสียใจของเรา ต้นเหตุของความเสียใจของเราอยู่ที่ใจของเรา ไปอยากให้เขาไม่มาด่าเราเท่านั้นเอง ถ้าเรา เปลี่ยนใจ ยอมให้เขาด่าได้เราจะไม่เดือดร้อนใครอยากจะด่าอะไรด่าไป ยินดีที่จะฟัง การที่จะทำใจให้ยินดีที่จะฟังเสียงด่าได้ ก็ต้องมาทำใจให้สงบนี่เอง ถ้าไม่สงบต่อให้ พูดยังไงคิดยังไงพอโดนด่าปั๊บมันก็จะเด้งขึ้นมาทันที พอได้ยินเสียงด่าปุ๊บมันจะต้องโกรธหรือจะต้องเสียใจขึ้นมาทันที ถ้าใจไม่นิ่งไม่สงบ ใจจะไม่เด้งจะไม่ต่อต้านจะไม่มีปฏิกิริยาต่อเมื่อเราสามารถทำใจให้สงบทำใจให้นิ่งได้ ถ้าเราทำใจให้นิ่งได้แล้วความอยากจะไม่สามารถทำงานได้นั่นเอง ความอยากไม่ให้เขาด่าเรามันจะไม่มี เมื่อไม่มีความอยากให้เขาด่าเรา เวลาเขาด่าเรามันก็เฉย มันไม่ได้ไปเสียใจไปดีใจ เพราะมันไม่มีความอยากให้เขาไม่ด่า หรือความอยากให้เขาชมก็ไม่มี เวลาเขาชมก็ไม่ได้ตื่นเต้นดีใจขึ้นมา ใจก็จะเฉยใจก็จะสงบ นี่คือ สิ่งที่ทำให้ พระอริยะกับพวกเราต่างกัน ก็คือตรงที่ท่านสามารถควบคุมความอยากของท่านได้ ท่านสามารถหยุดความอยากต่างๆได้ ท่านสามารถหยุดมันได้ด้วยการทำใจให้สงบ ถ้าทำใจให้สงบแล้ว ก็จะไม่มีความทุกข์กับอะไร